ใครกำลังแอบส่องคุณอยู่ตอนนี้นะคะ ให้คุณเลือกเป็นตัวเลข1หรือ2นะคะ จะสับให้กองละ5ใบ อ่ะ เลือกมากอง1กอง2แล้วกันนะคะ ใครกำลังส่องคุณตอนนี้มีไหม หรือถ้ามีเขาคิดยังไง 1 2 5โหตั้งใจมากเลย <laughs> 1 2 โอเค 1หรือ2อ่ะ เริ่มกันที่กอง1ก่อนนะคะ เป็นมืดๆเนาะ คนที่เลือกกองนี้ใครกำลังส่องคุณ แฮงแมนขึ้นมาเลย อาจจะเป็นใครสักคนที่เราไม่ได้คุยด้วย หรือเราเงียบๆใส่สักพักหนึ่งแล้ว นะคะQueen of Cups พลังงานนี้ ใช่ไหม No the High Priestess แต่เป็นคนที่เราเงียบ เขาและคุณเงียบ แต่มันยังคิดถึงกันอยู่อ่ะ มันยังตัดกันไม่ขาดอ่ะ รอคอยวันมาเจอกัน นะคะ คุณกับเขาน่าจะทะเลาะกัน คนนี้เขาเป็นธาตุไฟ ชัดเจนมากนะคะ คนนี้เป็นพลังงานธาตุไฟ ที่มีความแบบ เขาเรียกอะไรนะ มี ความกระตือรือร้น มี passion มีแรงบันดาลใจ มีเสน่ห์อบอุ่น นะคะ แล้วพวกคุณเพิ่งทะเลาะกันไป นะคะ เหมือนเขาส่องคุณอยู่นะ เนี่ย เขาส่องคุณ แล้วเขาก็รอคอยการที่จะแบบกลับมาคืนดีกันนะคะ เขาลืมคุณไม่ได้ นะคะ ตอนนี้คุณสถานการณ์คุณกับเขานิ่ง เอาเป็นว่าคนที่ส่องคุณคือชาวธาตุไฟ คนที่คุณแบบนิ่ง ไม่คุยด้วย กำลังพยายามอยากที่จะกลับมาคุยกับคุณ โอเค มาดูกอง2ค่ะ คนที่เลือกกอง2ใครเอ่ย กำลังส่องคุณ อ่ะ หกคทา หมอบอกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือเป็นคนที่ คนเข้าถึงยาก หรือเป็นคนที่มีความโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ย คนที่ส่องคุณเนี่ยอาจจะเป็นแบบสมมุตินะ อาจจะเป็น FC หรือใครสักคนที่พยายามที่จะเข้าถึงคุณ แต่เข้าถึงไม่ได้นะคะ ได้แต่ชมผลงานคุณ หรือว่าเป็นลูกค้าคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะสมมติเป็นลูกค้าหรือว่าคนที่ต้องดีลงานด้วยกัน นะคะ พยายามจะเข้าถึงโดยการที่ใช้ความแบบ วางแผน นะคะ ผลงาน หรือว่าเจรจาในเรื่องของงานอย่างเงี้ยได้นะคะThe Empress เขาชื่นชมคุณ คุณดูดี สวยหล่อมีเสน่ห์เขาชื่นชมคุณนะคะ คุณดูแบบ ว้าว คุณดูมีออร่ามากเลย คุณเป็น The Empress น่ะ คุณโดดเด่น พลังงานนี้น่าจะเป็น energy ของชาว ธาตุไฟธาตุดินนะคะ คนที่ส่องคุณอยู่ ก็คือ คลั่ง นะคะ คลั่งในเรื่อง เสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่กำลังส่องคุณอยู่ เป็นลูกค้าก็ได้ เป็นผู้ติดตามคุณก็ได้ หรือเป็นคนในโซเชียลก็ได้นะคะ โอเค ใช้วิจารณญาณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ